ตลาดไท
เจอกันอีกคลิปนะ
ตอนนี้ตลาดไทเรามาดูราคาทุเรียนที่ตลาดไท
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไทเดี๋ยวจะพาไปสำรวจราคาทุเรียนนะ ไป
ไปแนวยาวเป็นตลาดส่งทุเรียนที่ว่า พ่อค้าแม่ค้ารับมาขายแต่มีผลไม้อย่างอื่นด้วยแต่ว่าเราอยากมาดูราคาทุเรียน เยอะเลย เป็นมะขาม วอลนัท เดี๋ยวเข้าไปดู ว่าราคาทุเรียนส่งกับราคาทุเรียนปลีกที่ตลาดไทจะเป็นไงบ้างหมอนทองกับชะนีนะครับแล้วก็ก้านยาวว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ให้พี่น้ำพาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวรอ ไม่หนุ่มห้องนะ เรียนอยู่ไหนไปตลาดใหม่
ที่ ไม่ใช่ ที่ตลาดไทจะมีรถแบบว่านั่งฟรีให้เราพาไปตลาดใหม่ด้วย เนี่ยใครอยากนั่งรถนั่งไปได้เลยนะครับนั่งฟรีไปตลาดใหม่เหรอ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอีกรอบไปนี่
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปลุงชัดบอก
รถฟรีรถฟรี
ซื้อทุเรียนเยอะป่ะ
ไม่เยอะเดินเที่ยวเดินเที่ยว นี่รถ ตลาดมีที่ตลาดไทมีรถไว้บริการ ให้นั่งฟรีพาไปตลาดใหม่อีกที่หนึ่ง นั่งฟรีเลยนะแต่ว่าเราอยากเดินเราอยากเมื่อยขา เราอยากเมื่อยขา
เขาบอกวันนี้คนไม่เยอะ
ถ้าคนเยอะคงแน่นตึบเลยคิดว่า
กินไอติมดีกว่ามั้ง
มีแคนตาลูป มีแคนตาลูปด้วย โลละ10 บาทเองนะแคนตาลูปเนี่ย โลละ10 บาท แล้วก็มีโลละ15
อ๋อ
ใช่
ที่เขาไปขายตามข้างทาง
ฮะ
ที่เขาไปขายตามข้างทางอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขายแคนตาลูปคือต้องซื้อกี่โลขึ้นมาซื้อเป็นลังเหรอ
เขาฝากไปสื่อของขาย
อันนี้แวะเจอ แคนตาลูปก็เลย แคนตาลูป เมลอน40 35โลละ ซื้อต้องซื้อเท่าไหร่ก็ได้5 โลขึ้นอ๋อ อันนี้เมลอน
อ๋อสองลูกก็5
โลละ40กะเท่าไหร่นะ เมลอนน่ะอร่อยพี่ เมลอนน่ะอร่อยนะ เดี๋ยวพี่ก็ชอบกินเมลอนเหมือนเรา
หอม
ไม่แพงเดี๋ยวเราวนออกมาซื้อถ้าซื้อตอนนี้เราจะถือหนัก <laughs> เดี๋ยวค่อยวนออกมาซื้อ
น่าซื้อนะ
น่าซื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูทุเรียนก่อนเป้าหมายเรา ผ่านมาเจอน้อยหน่าโล45ยกตะกร้านะครับ ถูกมากน้อยหน่าอะไรน้อยหน่าใหญ่มากน้อยหน่าอะไรวะ
ปักช่อง
น้อยหน่าเพชรปากช่องแล้วก็มะม่วงสีทองโล27ถ้ายกลังนะ โอ้โหนี่เยอะแยะมากมาย มีเพชรกลางด้วยนะขนาดกลางเพชรปากช่องขนาดกลางน้อยหน่าโล38แต่ยกลังลังนึงประมาณ20โลผมว่า ไหนๆแล้วไม่เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ ตลาดไทนะครับตลาดผลไม้รวมไทยตลาดไท ตลาดผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมากับพี่น้ำมาหาทุเรียนก็เจออะไรก็จะถ่ายให้ดูก่อนว่ามีราคาอะไรบ้าง นี่จัมโบ้ พวกนี้ต้องยกเป็นลังนะคิดว่า โอ้ R2 โล 18 บาทเอง
เขียวใหญ่เขียวใหญ่8 บาท
เขียวใหญ่8 บาท R2 R2 5 บาทก็มีต้องยกลังใช่ไหมพี่
ต้องยกเดี๋ยวผมยกให้พี่
<laughs>
10 โล20 โลได้จ้ะ
เขียวใหญ่12โอ้ยม่วงถูก R2 R2 สุกที่บ้านปลูก
ของเดียวนะเบสเนื้อไม่อร่อยเลย
R2 โล ส่งมะม่วงมาเต็มเลย เขียวเสวย เขียวเสวยโลเท่าไหร่วะ อันนี้เขียวใหญ่โล12เขียวใหญ่โล12เขียวใหญ่โล12 13 9 12ที่ผมบอกเป็นตัวนี้คือราคาส่งต่อลังนะเราต้องยกลังไปหมดเลย เปิดมิยอบอกเขาเลยถ้าสนใจเดี๋ยวลงเบอร์ มะม่วงกวนนี่เหรอ ม่วงกวนถุงละ400นะครับถุงหนึ่งประมาณ5 โลกวนเสร็จแล้ว ถุงละ400 1ถุง5 โลอันนี้มหาชนกโล10 บาท น้ำดอกไม้โล15 15นี่คือยกลังไปเลยนะ15 บาท สมมติลังหนึ่ง20 โลก็จะตกลังละ300 10 โล150 20 โลก็300โอ้โหมะม่วงสูงๆแล้วเลย เอาละครับแล้วเราก็มาถึงทุเรียนสุกหาม หมอนทองสุกหาม แล้วถามว่า นี่หมอนทองสุกหาม โลอะไรเจ๊
มีสุกอยู่แค่นี้พี่110 บาท
110 บาทสุก
จ้าที่เหลือไม่สุกแล้วอะ
ประมาณ50 โลถึง100 โล
เหลือไปอบเอานะจ๊ะ
ยกเข่ง110 บาทสุกแล้วนะครับ
ยกเข่งค่ะ
ร้านนี้มาดูได้เลย
61 58พี่บี
ยกเข่งจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทเอง110 บาทเองถูกมาก
เบอร์สวย 130
ถ้าลูกสวยพวกนี้จะ130เจ๊บอก ตลาดไทนะครับร้านเจ๊เขานี่เบอร์โทรอยู่นี่เลยสนใจมาดู
จันทบุรี จ้ะ
อันนี้ดิบใช่ไหมครับ
อันนี้ดิบจ้ะ
ดิบแค่อีก 2-3 วัน
ใช่ประมาณ2 วัน
อีก2 วันอันนี้ก็จะละ
พรุ่งนี้ไล่ขายได้แล้วแต่ไม่เยอะ
อ๋อโอเค
เหลือ58
ร้านส่งทุเรียน นี่นะเบอร์โทรอยู่นี้สนใจก็ลองติดต่อดูเองเลยนะครับผม มีหลายร้านเลยร้านทุเรียน ตรงนี้น่าจะเป็นโซนขายส่งป่ะ
ขายส่งอย่างเดียว
ขายส่งเดียว
ขายปลีกมันเขาจะแยกไปอีกตลาดหนึ่งไง
นี่ทุเรียนกำลังลงเลยที่ตลาดไท นี่โลอะไรอ่ะ ระยองนี่โลอะไรรู้ยังโลอะไรพี่100 เดียว อ๋อสุกหาม อันนี้ของร้านพี่เขาสุกหามอ๋อนี่สุก100 เดียวลูกหนึ่งประมาณโลกว่าตกส่งโลละ100ยกเข่ง 50 โลนะพี่เนาะ100 โล100 โล ก็10,000 10,000
เข่งนึงนะ
โลละ100เนี่ยกำลังลงเลยแล้วก็มีลูกสวยถ้าลูกสวยๆก็จะ
ประมาณ130
120 110 130แล้วแต่ โอ้โหเนี่ยกำลังลงกันเลย ใครแบบว่าอยากกินลูกละโลโลกว่าเนี่ย อันนี้หมอนทองโล60ยกเข่งเหมือนกัน โล60 บาท คือยกไปทั้งเข่งเนี้ย หมอนทองโล60ไม่แพงนะ ซื้อได้ คุ้มเลยเนี่ยกินครั้งเดียวแล้วจบเลย ปีนี้ไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> หมอนทองนะครับ มีแบบว่าเลลูกใหญ่ๆมากก็จะโลละ60
70 บาท
ไม่ฝั่งนู้นไม่ใช่เห็นป้ายนะไม่รู้ป้ายจริงเปล่าเพราะฝั่งนี้เป็นพวงมณีไปแล้วนะ ดูกันยาวๆไปเพราะว่าเดินกันอีกยาว
80 บาท
อันนี้ก็จะเป็นส่ง80 บาท ลูกเล็กเลยอะไร อ๋อลูกเล็กยกเข่งนะครับประมาณ100 โลส่ง80 บาทเอง นู้นก็ส่ง80ส่ง95ชะนีเหรอ ชะนีหรือหมอน
น่าจะชะนี
ชะนีเหรอ อันนี้ชะนีเหรอ ชะนีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นหมอนทอง
หมอนทองนี่ก็80 บาท ไม่น่าลูกนะสัก95ไปขาย100 บาทน่าจะได้นะที่เขาขายกัน100 บาท140 150ก็รับกันอยู่95 80 บาทนะ เดี๋ยวพี่หนุ่มมองโอเค มาดูทำเลกันก่อน เดี๋ยวจะเปิดเราพี่หนุ่มก็จะเป็นราชาทุเรียนแถววัดลาดประดุก <laughs> เดี๋ยวพี่น้ำดูต่อ อร่อยไหม จุงมือลุงหน่อยนะ <laughs> มองอีกแล้ว ปีกมีถามก็ดิ
เขาแยกขายอีกตลาดหนึ่ง
เขาแยกขาย
เราไม่ได้ขายรวมกันนะคะ
อันนี้สุก อันนี้ก็จะมีทั้งดิบทั้งห่ามว่ามีตั้งแต่ น่าจะโลละ100 กว่าบาทตัวนี้ อันนี้สุกเลย ยกเข่งเหมือนกันนะครับ ที่นี่ซื้อแบบส่งอย่างเดียว นี่หมอนทองสุก หมอนทองสุกในนี้ตกโลละ110ยกเข่งไปเลยเนาะสุกแจ้สุกห่ามปน อ๋อสุกห่ามปนน้องเขาบอก ร้านน้องเลน้องเลอันนี้น้องเล ก็ราคาถ้าเกิดว่าลูกเล็กๆประมาณโลกว่าก็จะอยู่ที่ประมาณ100 110นะครับช่วงนี้ ก็ไปขายก็อยู่ประมาณ150 160ก็กำไรเยอะนะ ถ้ามีทุนก็น่าทำ เพราะทุเรียนนี้นะแล้วก็มีสุกห่ามปน หมอนปัด70 บาท หมอนปิดหมอนปัดหรืออะไรไม่รู้ ยกเข่งแต่ลูกหนึ่งก็ไซส์ยักษ์7 โลเลย7 โล5 โล6 โลโอเคเดี๋ยวดูต่อ
เนี่ยลิ้นจี่โลเท่าไหร่เอาพักก็
ไหน อันนี้ส่งก็เห็นแล้วครับข้างในก็จะเต็มเลยราคาทุเรียนเต็มเลย ก็นี่เป็นตลาด น้ำ อันนี้เป็นตลาดส่งเราถ่ายได้ดูตลาด
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นเป็นตลาดสายปีก
อันนี้เป็นตลาดส่งก็มีส่งอยู่ตั้งแต่ยกเข่ง
ใช่ยกเข่ง
50โล 100 โล
มันก็มีหลายราคาหลายเกรดแล้วแต่ลูกกันนะถ้าลูกเล็กมันก็จะถูกลงมาหน่อยถ้าลูกใหญ่ก็ราคาจะดีกว่าหน่อย
แต่ให้ซื้อยกเข่ง50 โลหรือ100 โล
ใช่มันจะมีแยก50 โลกับ100 โล
เป็นตลาด ขายส่งทุเรียนตลาดไท
ตลาดไทตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไท
โอเคก็สนใจก็มาดูกันเอาเองแล้วก็
โอเค
แนะนำน่าซื้อไปขายนะกำไรดี
ใช่ใช่ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะเก้าจีจุงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
พี่ชัดพี่นะ